ตัวละครสุดอึด สุดถึก สุดอันตรายก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเจ้าตัวโกเคสึระดับ ยู อาร์ ในวันนี้ตู้กาชาตัวดำของเขาได้พังอาจมาให้เราได้จัดหนักจัดเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งความสามารถรายละเอียด skill ของเขาทั้งหมดภายในเกมก็แปลภาษาไทยมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ultimate หรือจะเป็น passive skill ติดตัวที่มีการหลบ damage มาด้วยนะ และสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือ skill ปลุกตื่น passive ขั้น ยู อาร์ ในส่วนนี้มีชำนาญไม่ย่อท้อแบบจัดหนักจัดเต็มรวมไปเลยทั้งหมด ห้า ครั้ง และส่วนตัวดำก็จัดหนักเหมือนกันครับผมนั่นก็คือ หกร้อยสี่สิบเอ็ด ใบโกเคสึระดับ ยู อาร์ เขาขอมาแล้วว่าต้องเอา passive skill ปลุกตื่นเลเวลที่ สอง ให้ได้ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปร่วมลุ้นสุ่มกาชาเจ้าตัวโกเคสึระดับ ยู อาร์ เพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุด คุ้มที่สุด และโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สามสิบเจ็ด คูปองในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยอ๋อสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองจะมาทำการสุ่มกาชาตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นก็คือเจ้าตัวโกเคสึระดับ ยู อาร์ และของรางวัลในการตอบแทนต่างๆ จะเหมือนกับในเซิร์ฟเวอร์จีนทั้งหมดครับในส่วนนี้อีกทั้งตัวละครร่างต้นที่เขาจะเอาไปเปลี่ยนมาเป็นระดับ ยู อาร์ เนี่ยต้องเป็นตัวละครโกเคสึร่างที่หนึ่งนะและดูตัวดำใน ไอ ดี นี้สิโอ้โหหกร้อยกว่าใบบอกเลยว่าตัวนี้ passive skill ปลุกตื่นเลเวลที่สองอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงครับอีกทั้งในเรื่องของความสามารถต่างๆเขาก็แปลมาให้เราได้รับชมกันเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ultimate ที่เขาจะโจมตี combo ต่อเนื่องสองครั้งใส่ตัวเป็นแถวแนวนอนนะครับด้วย damage แปดร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากโจมตีไปแล้วก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะที่จะทำให้ติดสาหัสซึ่ง damage ภายในเนี่ยจะแรงขึ้นอยู่ที่ หกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ passive skill ติดตัวเนี่ยก็จะมีอัตราการหลบหลีกนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์รวมไปถึงหลังตัวละครใดๆก็ตามทำการเคลื่อนไหวนะเขาก็จะทำการระเบิดและก็สาหัสทันทีซึ่งในเรื่องของการหลบ damage เนี่ยก็จะมีหลบ damage โดยตรง damage โบนัสนะครับ damage สะสมพลัง damage จากการกระหน่ำส่วนระเบิดก็จะเป็นการระเบิด damage สาหัสนะครับผมจำนวน สามร้อยเปอร์เซ็นต์หากตัวละครฝั่งศัตรูติดสถานะสาหัสเมื่อไหร่ passive skill ติดตัวของเขานะตรงนี้น่าสะพรึงกลัวจัดระเบิดไปแบบเต็มๆก็ passive skill ปลุกตื่นนะตรงนี้นะครับเขาก็จะได้รับชำนาญไม่ย่อท้อแถมยังได้รับภูมิคุ้มกันการทะลวงมาด้วยนะซึ่งชำนาญไม่ย่อท้อตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโล่อมตะเหมือนกับของเกริวกันชุบ SSR บวกเมื่อเพื่อนๆได้รับ damage ถึงแก่ความตายเนี่ยมันก็จะได้รับโล่อมตะมาทันทีซึ่งโล่อมตะตรงนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ ห้า ครั้งนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการฟื้นฟูเลือด หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ สอง ครั้งใน หนึ่ง การต่อสู้นะ อารมณ์ทั้งหมดทั้งมวลเจ้าตัวละครตัวนี้ก็จะมีในเรื่อง damage ในเรื่องยืนอึดยืนถึกแล้วก็ความสามารถเหมือนกับคอของเกเรลกันชุบ SSR บวกเท่านั้นเองครับเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่คิดว่าอยากจะเปิดนะครับหรือว่าชื่นชอบตัวละครของเขาก็สามารถเปิดจัดหนักจัดเต็มไปได้เลย ส่วนใครที่อยากจะเก็บตั๋วดำไปให้ตัวละครอื่นๆ ก็แล้วแต่เลยนะครับแต่สำหรับภายในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปจัดหนักจัดเต็มกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยกระผมเองขอฝากโฆษณาไว้สักนิดหนึ่ง
หมดปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแบตเสื่อมเปลืองค่าไฟอินเทอร์เน็ตแพงเน็ตมือถือไม่ดี ping เยอะ ซี พี ยู ร้อนแรงจนเกินไป จัดนี่ไปเลยครับ ยู จี Phone แอปบริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนมีเน็ตหรือไม่มีเน็ตเพื่อนๆก็สามารถปล่อยบอทฟาร์มเกมได้แบบชิลๆสบายๆเพียงการเช่าวันละไม่ถึงสิบบาทและตัวแอปของเขายังรองรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android iOS ยู จี Phone จัดให้ไม่มีผิดหวังซึ่งจะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆทุกๆคนนั้นลื่นไหลไม่มีสะดุดแม้จะเปิดมือถือหรือไม่เปิดมือถืออยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านเรียนอยู่หรือไม่ได้เรียนอยู่ ยู จี Phone ยินดีบริการให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้อย่าลืมเข้ามาโหลดกันนะครับ
หลังจากรับชมโฆษณาไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาจัดหนักจัดเต็มเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือสามร้อยตั๋วดำนะหรือถ้าเกิดว่าดวงดีได้ลูกแก้วมาก่อนครบทั้งหมดสามเม็ดก็จะจบลงทันทีนะครับเนื่องจากเจ้าของไอดีกำชับมาอย่างรุนแรงว่าต้องเอาแบบ passive skill ปลุกตื่นขั้นที่สองนั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะจัดให้แบบงามๆกิบกิบไปเลยนะครับเอาเป็นว่ารอบที่สามรอบนี้ก็รับเกลือกันไปก่อนนะเนื่องจากในช่วงแรกๆเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรน่าลุ้นอยู่แล้วนะสิ่งที่เราจะลุ้นได้เนี่ยก็จะเป็นในรอบที่หกรอบที่เจ็ดรอบที่แปดแล้วก็รอบที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปลุ้นเอาว่าจะโดนการันตีหรือเปล่าแค่นั้นเองสำหรับรอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่เท่าที่ดูก็คือยังคงเกลืออยู่เหมือนเดิมแล้วก็ส่วนรอบนี้ครับผมเปิดออกมาโอ้โห เอส อาร์ มาก่อนเลยสีแดงไม่โผล่สักเม็ดส่วนรอบนี้กดข้ามมาอาจจะมีลุ้นเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นมาสักนิดหนึ่งโอ้ยแล้วก็ได้เว้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกใจไม่ทันครับผมคือแบบไม่คิดว่ามันจะได้ก่อนนะเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเศษปลุกตื่นนะครับผมแต่อันนี้เป็นลูกแก้วนะ เฮ้ย มันมาเร็วอะคุณผู้ชมนี่ผมเปิดไปแค่เจ็ดสิบใบเองได้ลูกแก้วมาแล้วอะแล้วก็เขามีหินตรงนี้โอ้โหหนึ่งเม็ดเท่านั้นจริงๆนี่ถ้าเกิดว่ามันมาแบบรัวๆนี่น่าจะไปอัปเกรดมันก่อนเลยนะโอ้โหดวงโคตรดีครับแต่เปิดในเซิร์ฟเวอร์จีนวันที่แล้วดวงอย่างกากพอมาเปิดไอดีคนอื่นนี่ดวงดีเกินดีจัดๆเจ็ดสิบใบได้แล้วครับผมหนึ่งลูกแก้วเพราะฉะนั้นนะตอนนี้เนี่ยผมขาดลูกแก้วอีกแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เป็นพวกเศษที่เอาไปอัพ skill ปลุกตื่นซะมากกว่านะแล้วก็ตอนนี้ได้รับเจ้าตัวโกเคสึร่าง SSR มาหนึ่งตัวนะครับก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อแบบ ยาวๆรวดเร็วทันใจกันไปเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งรอบนี้รายละเอียดปรากฏออกมาก็ยังคงเป็นความเกลืออยู่เหมือนเดิมเพราะว่า skill ดวงของเรามัน reset ไปนั่นเอง แล้วก็สำหรับรอบนี้นะครับผมโอ้โหรู้สึกว่าน่าจะยังไม่ได้นะ โอกาสยังไม่มีมาสักเท่าไหร่ ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องออกลูกแก้วนะครับขอลูกแก้วแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้นจริงๆนะ ส่วนหินปลุกตื่นเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะใช้ ห้า หก เจ็ด น่าจะ เจ็ด เม็ดนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าดวงดีผมอาจจะได้ครบไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียตั๋วดำทั้งหมด สามร้อย ใบ ซึ่งณตอนนี้ก็ได้รับหินมาแล้วนะครับผมจำนวน หนึ่ง เม็ดเอาไปรวมการันตีเนี่ยน่าจะมีอยู่ทั้งหมด สาม เม็ดนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบก็ได้รับอีก หนึ่ง เม็ดเป็น สี่ เม็ดดูรวมๆก็ยังคงขาดอีก สาม เม็ดอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เรามารอลุ้นกันครับว่าจะโผล่มากันอีกหรือไม่เผลอๆอาจจะโผล่มาสองเด้งแบบเต็มๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วหรือว่าหินปลุกตื่นนั่นเองเพราะฉะนั้นจัดมาครับผมแบบเน้นๆยังคงเกลืออยู่เหมือนเดิมนะสำหรับรอบนี้เอายังไงกันดีครับไซตามะขอแบบเน้นๆจังๆหน่อยกดข้ามกันมา และก็ขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้โอ้โห แต่ดันเป็นตัวละครระดับ SSR ไม่รู้จะมาเพื่ออะไรนะรัวหมัดทะเลลึกนะครับผมราชาทะเลลึกอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งรอบครับผมก่อนออกไปดูการการันตีนะว่าโดนไปทั้งหมดกี่ใบแล้ว ในส่วนนี้ขอลูกแก้วสักหนึ่งเม็ดปะหนึ่งเม็ดปะหนึ่งเม็ดไป ไม่ได้จริงๆ ออกมาเช็คการันตีกันสักเล็กน้อยครับผมนะตอนนี้เนี่ยเปิดไปอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบแล้วเหลืออีกครั้งหนึ่งเท่านั้นนะครับผมที่จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นเราจัดมาเลยครับรอบนี้ลูกแก้วต้องมาหนึ่งเม็ดนะครับขอร้องนะครับขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้ลูกแก้วโอ้โหไม่ใช่ดันเป็นเศษหินซะงั้นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาเป็นว่าขอกดรับการันตีตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะซึ่งเศษหินตัวนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดหกเศษเฮ้ยขาดอีกแค่หนึ่งเศษเท่านั้นครับโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มจรัสอย่างแน่นอนแต่ประเด็นก็คือต้องหาลูกแก้วมาอีกหนึ่งลูกนะไม่รู้ว่าจะโดนการันตีสามร้อยใบหรือเปล่าแต่ในใจผมอยากจะเปิดให้ได้สักประมาณสองร้อยห้าสิบใบก็พอละถ้าเกิดว่าเสียสามร้อยตั๋วดำเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเปลืองเกินนะครับกลัวว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้จักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ นะในเรื่องของ ไอ ดี นี้แล้วก็สำหรับการโชว์รูปร่างตัวละครของโกคิสึระดับ ยู อาร์ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอัปเกรดมาเป็นที่เรียบร้อยส่วนต่อไปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Passive Skill ปลุกตื่นนะเอาเป็นว่าเราทำการอัปเกรดโบนัส status ก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากตัวละครของเขามันมีระดับ SSR บวกนั่นเองส่วนหินอันนี้ขาดอีกหนึ่งเม็ดลูกแก้วก็ขาดอีกหนึ่งเม็ดและถ้าเกิดว่าเราอัพความสามารถมาเป็นเลเวลที่สองเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะเฮ้ยทีมงานเขา ลืมเก้ลืมปรับมาหรือเปล่าเนี่ยคือมันไม่มีอะไรเลยนะดูดิน่าจะเป็นบั๊กนะครับผมทีมงานน่าจะไม่ได้ใส่ความสามารถมานั้นเนี่ยก็คือเมื่อไร damage ถึงแก่ความตายเข้าสู่ชำนาญไม่ย่อท้อเข้าสู่ถึงความตายแล้วจะไม่ย่อท้อหลังจากตัวละครใดๆขึ้นตำแหน่งห้าครั้งอันนี้ก็เป็นห้าครั้งอ้าวโอ้โหบั๊กครับคุณผู้ชมทีมงานน่าจะยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขมาเนี่ยคือมันยังเป็นเหมือนเดิมเลยฮะต่อให้เราอัพไปเป็นเลเวลที่สองนะเอาเป็นว่าผมขออ้างอิงจากในเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราทำ passive skill ปลุกตื่นไปเป็นเลเวลที่สองความสามารถในการให้โล่อมตะของเขาเนี่ยจากปกติจะให้ร รอบๆตัวนะครับจะเปลี่ยนมาเป็นให้กับเพื่อนทั้งทีมแต่การจำกัดโล่อมตะเนี่ยจะยังอยู่ที่ห้าครั้งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แต่ละตัวใช้ได้แค่สองครั้งเท่านั้นและถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตว่าเสียงผมเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเนื่องจากยังป่วยอยู่นั่นเองแล้วก็ต้องมาทำการอัดคลิปใหม่เนื่องจากคลิปที่อัดไปก่อนหน้านี้มันมีปัญหาโดยที่เสียงมันหายไปนั่นเองเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบเจ้าตัวโกเคสึระดับ ยู อาร์ ก็สามารถเข้าไปเปิดกาชากันได้นะในเซิร์ฟเวอร์ไทยณตอนนี้เนี่ยยังเป็นวันที่สี่อยู่นะครับเจ้าตัวละครของเขาก็ยังคงอยู่ในเกมแต่ถ้าเกิดจะให้ดีแนะนำว่าให้เหลือตั๋วดำมาเปิดเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ ตัวนี้ด้วยนะครับหรือถ้าจะให้ทีมมันอึดถึกๆไปเลยเนี่ยมาเอาเจ้าตัวยุงระดับ ยู อาร์ ตัวนี้ไปก็ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้ก็มีประโยชน์ต่อทีมของเราเช่นเดียวกันเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเนื่องจากของเสียงเนี่ยไม่ไหวจริงๆยังไงสำหรับก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปเพื่อนๆทุกๆท่านก็อย่าลืมที่จะช่วย
กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน